สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูหมอกและสัมผัสอากาศดีๆที่เขาค้อกันนะคะ เราออกเดินทางประมาณ 8 โมงเช้า เราใช้เส้นทางไปสระบุรีค่ะ ทางหลวงหมายเลข 21 ถึงอำเภอวิเชียรบุรี เมื่อถึงอำเภอวิเชียรบุรี เราก็ต้องไม่พลาด ไก่ย่างวิเชียรบุรีใช่ไหมคะ เราแวะร้านไก่ย่างตาแปะ2ค่ะ ซึ่งร้านจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ ต้องกลับรถ ไก่ที่นี่มี 2 แบบนะคะ จะมีไก่ไทยย่างกับไก่พันย่าง ไก่ไทยย่างก็จะเนื้อน้อยหนังจะกรอบค่ะ ไก่พันย่างเนื้อจะนุ่มเนื้อเยอะ ส้มตำอร่อยนะคะ ราคาไม่แพง เมื่อทานอาหารเสร็จก็ขับรถกันต่อค่ะ มุ่งหน้าสู่จุดชมวิวเขาค้อค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเขาค้อ เพราะป่าบริเวณนี้เดิมมีต้นค้อเยอะค่ะ ก็เลยเรียกว่าเขาค้อ หลังจากนั้นเราไปเช็คอินกันค่ะที่ The Imperial ภูแก้ว Hill Resort ครั้งนี้เรามากัน 3 วัน 2 คืนนะคะ ที่พักของที่นี่นะคะจะมีแบบบ้านค่ะ แล้วก็แบบตึก เราจองไว้แบบตึกนะคะ อยู่บนเนินเขา เราจองที่นี่มาในราคา 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ นอน 2 คืนรวมอาหารเช้านะคะ ขึ้นไปที่พักกันค่ะ เราได้อาคาร 6 นะคะ ห้องพักของที่นี่นะคะ ออกแบบสไตล์แบบยุค 90 เลยค่ะ เตียงนิ่มที่นอนกว้างขวางนะคะ เห็นวิวเขาสวยๆ และที่สำคัญ Wi-Fi ถึงค่ะ ชมบรรยากาศที่พักกันค่ะ ตกเย็นเราไปทานอาหารที่แถวแคมป์สนนะคะ ชื่อร้านว่าครัวเขาค้อ อาหารที่นี่อร่อยค่ะ รสชาติจัดจ้านดี ราคาก็ไม่แพงจนเกินไปนะคะ ทานเสร็จก็กลับที่พักกันค่ะ คืนนี้มาลุ้นนะคะว่าพรุ่งนี้จะมีหมอกให้เราเห็นไหม ตื่นมาตอนเช้า พี่หมอกมาหาที่หน้าระเบียงเลยค่ะ ก่อนวันออกเดินทางนะคะ แฟนเราโทรหาที่พักค่ะ ถามว่าช่วงนี้มีหมอกไหม ที่พักบอกว่าอาทิตย์นี้ยังไม่มีหมอกยังไม่มีฝนตกเลย เลยไม่แน่ใจว่าจะมีไหม แต่วันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ มาเจอหมอกเต็มๆเลย ตอนแรกยังนัดกับแฟนเลยค่ะว่าไปจุดชมวิวกันดีกว่าเผื่อมีหมอก ทีนี้ไม่ต้องไปจุดชมวิวแล้วค่ะ ดูที่ริมระเบียงได้เลย ส่วนด้านหน้าห้องนะคะ ก็สามารถดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งละค่ะที่เราชอบมาเที่ยว ได้เจอบรรยากาศดีๆ ได้กินอาหารอร่อย ถึงแม้มันจะบั่นทอนเงินในกระเป๋าเรานะคะ แต่ช่วงเวลามาเที่ยวมันคือความสุขที่สุดเลยค่ะ เราเก็บบรรยากาศของที่พักมาให้ชมกันนะคะ เผื่อใครอยากจะมาเที่ยว ไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ที่นี่มีอาหารเช้านะคะ เป็นเบรคฟาสต์ อาหารก็เหมือนกับโรงแรมทั่วๆไปค่ะ เลือกทานได้เลยว่าจะทานเป็นอาหารไทยหรือว่าทานเป็นเบรคฟาสต์นะคะ ข้าวต้มที่นี่ก็มีค่ะ แนะนำว่ามาเช้าๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จแล้วออกเดินทางไปเที่ยวกันต่อค่ะ วันนี้ที่แรกที่เราจะไปนะคะ คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ ดูรีวิวนะคะ เขาแนะนำให้มาด้านหน้าวัดค่ะ เป็นทางที่ขับง่ายไม่ชัน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2547 ถ้ามาเยือนเขาค้อ จุดที่ต้องเช็คอินอันดับต้นๆก็เป็นที่นี่ละค่ะ ไฮไลท์ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว คือมหาวิหารพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ค่ะ ที่ตั้งตระหง่านโดดเด่นท่ามกลางวิวผาสวยๆ สำหรับการแต่งกายของผู้หญิงนะคะ ห้ามสวมกระโปรงเหนือเข่าค่ะ กางเกงห้ามขาสั้นนะคะ สายเดี่ยวก็ไม่ได้ แนะนำว่าให้เตรียมผ้าคลุมมาด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่เตรียมไว้ก็มีบริการอยู่หน้าวัดค่ะ ไม่ฟรีนะ ไปค่ะ เราเดินไปต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งค่ะ คือเจดีย์พระธาตุผาแก้ว เป็นเจดีย์กลีบบัวที่เป็นสีทองค่ะ ตกแต่งด้วยถ้วยกระเบื้องและหินสีต่างๆ สวยงามมากเลย ใครจะมาที่นี่แนะนำว่าให้มาเช้าๆเลยนะคะ หรือไม่ก็4โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ เพราะอากาศจะดีแดดไม่ร้อน ที่นี่เปิดตั้งแต่8โมงถึง5โมงเย็นนะคะ ไปดูน้องแกะกันที่ม่อนแกะเขาค้อค่ะ ที่นี่มีค่าบริการเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ 100 บาท ถ้าเป็นเด็ก 40 บาทค่ะ นำไปเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้นะคะ 20 บาท เรามาประมาณบ่าย 3นะคะ อากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนเลยค่ะ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะ และน้องแกะก็น่ารักมากเลยนะคะ ขี้เล่นมากเลย เวลาเปิดทำการของที่นี่นะคะ 7 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งค่ะ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็น 7 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นค่ะ หากใครอยากให้อาหารน้องๆนะคะ ก็มีบริการอาหารเม็ดค่ะ ถาดละ 30 บาทเท่านั้นเอง สำหรับน้องๆที่จะถือถาดอาหารนะคะ แนะนำว่าคุณพ่อคุณแม่ควรดูน้องอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะแกะค่อนข้างจะมีแรงเยอะค่ะ ที่สำคัญเดินตามด้วยค่ะ กินจุมากๆเลย ไปอีกคาเฟ่หนึ่งค่ะ ชื่อบ้านเขาคาเฟ่ ตัวร้านนะคะจะเป็นบ้านไม้ตั้งอยู่ริมเขาเลยค่ะ จุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ มีระเบียงที่เห็นวิวเขาได้แบบพาโนรามาเลยค่ะ ร้านนี้เรามาช่วงเย็นนะคะ ได้ดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ด้วยค่ะ เราว่าร้านนี้เป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ขากลับเรามาแนะนำร้านคุณมะขามนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ร้านนี้ที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ เป็นกล้วยสอดไส้มะขามค่ะ ใครที่ชอบทานกล้วยแบบเพลินๆนะคะ ที่นี่เขาทำแหวกแนวมีไส้มะขามด้วยค่ะ เรากินเพลินมากเลยนะคะ อยากจะมาแนะนำทุกคนค่ะ ร้านนี้มีบริการส่งฟรีด้วยนะคะ ไปที่ Facebook คุณมะขามได้เลยค่ะ จบทริปแล้วนะคะสำหรับ 3 วัน 2 คืนของเขาค้อ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ